กางเกงพันไหม อันนี้มูกี้น้ำอะไร
ค่อยๆค่อยๆตำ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 
เอาไปกินยัง
วู้ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายค่ะ ทักทายยามเช้าเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บเสยสูมาแล้วจ้า สิฟักบักหุ่งกินข้าวซุ่มกันจ้าแต่สิเฮ็ดของอันเฮ็ดกะเพราไก่นะคะ ไปปันสุขให้พี่น้องโรงพยาบาลสนามเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวฟักบักหุ่งก่อนจ้าเดี๋ยวสิหั่นแล้วก็จะหั่นพริกหั่นหยังไว้อะจ้าพี่น้อง นี่เสียงอันสาวไฮโซน่ะ ทอดไข่ดาวบ่จ้าพี่น้อง
ทอดไข่ดาวอยู่จ้าพี่น้อง เซนติมาทีหรือว่าไข่ดาวมัน
มาจ้าพี่น้อง อันนี้หุงข้าวจ้าข้าวหุงทอด หุงได้หลายหม้อแล้วจ้า อันนี้ก็หุงข้าวนะจ้า อันนี้เป็นพริกกระเทียมจ้าที่เขาแกะเมื่อวานนี่ค่ะ แล้วเขาก็จะเตรียมไว้ปั่น ปั่นจ้ะเพราะว่ามันมันใส่หลายเนาะจ้ะแต่ตัวนี้เขาจะหั่นจ้ะเขาจะหั่นใส่ หั่นใส่กะเพราจ้ะเดี๋ยวเขามาเขามาหั่นกันเลยจ้ะพี่น้อง น้อง ตำบักหุ่งบักหุ่งจ้าไปตำกินกับทอดไข่ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง แซ่บ อ่า ปั่นพริกจะปั่นพริก
เออกำลังพอดี
อืม
อร่อย
มาพี่น้องมากินข้าวซุ่มกันเด้อจ้า
แบบแบบ
ตำบักหุ่ง
ผัดข้าวพอง
เฮ็ดเวียกช่วยกันมันก็แล้ว
อืม
นี่สวัสดีจ้า
แล้วสิแพ็ค สิแพ็คจ้ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินซุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยังผักจุ
เอาจวดจ้าดใช่ไหม
เออ
เนี่ยอันนี้บ่เผ็ดอันนี้จวด
เมี่ยนแบบแบบจวดแบบบ่จวดได้พี่น้อง
สองอย่าง อันนี้ประถมอันนี้มัธยม
อันนี้ได้ปริญญา
หนึ่ง
มาจ้าพี่น้องมาผัดกะเพรากัน หม้อใหญ่นะจ๊ะหม้อใหญ่หม้อใหญ่ ขออนุญาตเด้อจ้าพี่น้อง หม้อร้อนเราก็ใส่ พริกจ้า
ขอทายน้ำแน่เด้อ
อ่าเลย
โอ้แต่แซ่บอยู่เดะเนี่ยสีสันจัดจ้านแรง
หม้อใหญ่แล้วจ้าพี่น้องนี่ว่าเขาคือใส่หลายแท้นะ
แม่นหม้อใหญ่อันนี้ได้จากหลายกล่องอยู่เดะนี่
อืม ฮะ ง่ายน้ำซอสอยู่พี่แล้ว เดี๋ยวรอไฟมันอันนั้น ให้กับทายถึงฟันมัน มาจ้าพี่น้อง
อืม
ใกล้จะแล้วแล้วจ้าใกล้จะแล้วแล้วผัดกะเพราเรา
พี่หนุ่ยแซ่บเสยสูเด้อจ้าฝีมือพี่หนุ่ยเพียเบิ่งหน้าตาผัดกะเพราพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า เอากันหน่อยเฮาจะไปไสกันเนี่ย
เราจะไปโรงพยาบาลสนามนะจ๊ะโรงพยาบาลหนองคายค่ะจะไปมอบให้เจ้าหน้าที่นะคะ
เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้ผู้ใดเด็ดกะเพรา
<laughs>
กันว่าตำมะฮุ่ง
เป็นก้านไปเลย
เออ
มาแซ่บใส่สูกับยายเตี้ย
เออ
ให้ไปเบิ่งอันนี้ทายไว้อยู่แม่นบ่มัน ยอดเบิ่งเปลี่ยนพันใหม่ อันนี้หมูกี้นำบ่ได้
ค่อยๆค่อยๆตำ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 
เอาไปกิน
วู้ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง มา ไปเข้าไปไฟผลิต ไฟแพ็กกิ้งเนาะมาแล้วเข้าจ้า
อันนี้เป็นไฟ ลงต่ออีกอันนี้ไฟแพ็กกิ้งนะดิ
อู้นี่เป็นแต่แซ่บนี่ โอ้ยแซ่บ
อืมน่าอร่อย
อ่า ตักน้ำราดกัน
จ้ามาก
หมดแล้วรอก่อน
กะเพราหมดแล้วบอกนะ
จ้า
แล้วกล่องนะคะ ปัดเขาออกนำได้ไหม
อืม ตอนนี้กำลังแพ็คเข่าเด้อพี่น้องค่ะ
อร่อยด้วย
สมาชิกของเฮาหลายๆคนซอยกันเนาะมาบุญน้ำกันเด้อค่ะ
อย่าลืมมาช้อนนะไม่มีช้อน
เสร็จก่อนซ้อนสองนาที
มาเด้อพี่น้องมากินผัดกะเพราจ้า
อยากมากบอก
แรกเลยสามร้อยกล่อง
กะเพราจ้ากะเพรา
เอาเยอะรอบเยอะ
ค่ะ อืม มาต่อห้อง เดี๋ยวกันได้
ไล่
น่ากินมาก
จะเสียไปเลย
แล้วว่าเขาบรีบด้วยห่อนคือออกไปกระดาษ
บุญตัว บุญหัว เย็นตัวน่ะ
เห็นอยู่ในใจห่อนอยู่ข้างนอกตามมันเนาะ เป็นลม
ที่เตาไฟเป็นร่มนะ
แม่น
คือจะเดี๋ยวก่อน
ที่หาได้อยู่ พี่น้องมาบุญน้ำกันนะจ้าบุญตอนนี้เฮากำลังสิส่งถึงอ่านโรงพยาบาลสนามเนาะ ปันสุขกัน โอ้ยพี่น้องไม่อยากจะเว้ามีความสุข
มีความสุขคืออ้อยเอาว่าอ้อย
โอ้ย โอ้ยไงเอามีความสุขเห็นเด้จ้าเนาะยายเนาะ
โอ้ยมีความสุขเด้ ก็เอ๊ะจังไหน
มีคนเกียงกันครับ
พี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอันหนองคายเนาะไปปันสุขกันเนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ on the way
กำลังจะออกเดินทางแล้วพี่น้อง ไปปันสุข
ที่เขากองเขาอยู่ข้างหลังร้อยสามสิบกอง ข้างหลังเด้อไปเอาบุญน้ำกันจ้า ตอนนี้ประมาณเวลาจากโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงพอดีกินข้าวเที่ยง แซ่บใส่สูขับรถนะจ้า เบิ่งทางนี่จ้า
ไปครับพี่น้อง ไปพ่อกันยุ่นคนละ โรงพยาบาลสนามครับ
ได้เลยครับ อืม อืม
มันไหนเลย
หอมจังเลยอยากกินแล้วเนี่ย
แซ่บแซ่บเด้อ กะเพราไก่ไข่ดาว
อร่อยนัวนะคะอร่อยนัวกับแซ่บเสยสู
<laughs> ระวังหู
บน
กิมบน
บน
กิมบนเหรอ
บอใบไม้
บนบนบน
อันนี้หม้อมาบอใบไม้
แล้วก็ที่อยู่ให้เรียบร้อย
เอาเอาที่อยู่ที่เลยเนาะ
เวลานั่นเวลาเราเราไปเขียนคือเราเจอปัญหาที่เยอะมาก ใช่ พอเราส่งไป ที่เราส่ง ขอมา ข้าวมันไก่ ได้รับ ได้รับไปขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เอ้า คนสวย
เอ้าผู้โหผู้ขอบคุณมากเลยเนี่ยผู้
สวยขึ้นเนาะ